กรมอุตุนิยมวิทยานะคะออกประกาศแล้วนะคะว่าจะสิ้นสุดฤดูร้อนค่ะแล้วก็จะไปเริ่มต้นฤดูฝนในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ค่ะ นางสาวชมภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรม อุตุนิยมวิทยานะคะออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องการเริ่มต้นฤดูฝนของประเทศไทยมีใจความว่าประเทศไทยจะสิ้นสุดฤดูร้อนและจะเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนวันที่ 22 พฤษภาคมเนื่องจากการคาดการณ์อากาศพบว่ามีฝนตกชุกหนาแน่นและต่อเนื่องครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศประกอบกับลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยที่ระดับผิวพื้นถึงความสูงประมาณ 3.5 กิโลเมตรได้เปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งจะพัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่องและลมชั้นบนตั้งแต่ระดับความสูง 5 กิโลเมตรขึ้นไปได้เปลี่ยนทิศเป็นลมฝ่ายตะวันออกซึ่งถือว่าเป็นการเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยแล้ว ปริมาณฝนรวมของทั้งประเทศในช่วงฤดูฝนปีนี้จะน้อยกว่าค่าปกติเล็กน้อยนะคะประมาณ 5% และน้อยกว่าปี 65 ที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมจะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงค่ะอาจส่งผลให้เกิดการขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทานส่วนในเดือนสิงหาคมและกันยายนนะคะเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุดและก็มีโอกาสค่ะที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนซึ่งส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่สำหรับฤดูฝนของประเทศไทยตอนบนจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคมค่ะส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไปอีกนะคะจนถึงกลางเดือนมกราคม 2567 จึงขอประกาศให้ประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันค่ะ